ตัวอย่างถัดไปครับ <coughs> โจทย์ลิมิตคือการแทนค่า จำไว้เลยครับ แทนค่าลงไปแทนได้แทนได้จบแทนไม่ได้หาวิธีการทำหาวิธีการตัดนะครับ นี่ได้สามลบด้วยแทนสี่ลงไป square root สี่บวกห้า root เก้าได้สามอ่าสามลบสามครับ ข้างล่างก็สี่ลบสี่เนี่ยเท่ากับศูนย์ส่วนศูนย์ ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับแน่ๆครับไอ้ตัวนี้อะไรอะไรต้องถูกตัด x ลบสี่เนี่ย x เข้าใกล้สี่ก็คือ x ลบสี่ที่ทำให้เป็นศูนย์โอเคนะครับ อ่าคราวนี้ ดูนะครับ มันแยก factor ไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสภาพของมันคือเป็นรูปของ square root นะครับเราก็ดำเนินการโดยเหมือนเดิมครับลิมิตลิมิต x ใกล้สี่ โจทย์นะครับ square root x บวกห้า ส่วนด้วย x ลบสี่ คูณสังยุคเข้าไปนะครับ สังยุคครับก็คืออะไรเนี่ย นี่นะครับตัวนี้ จากเดิมทีมันเป็นลบอยู่ก็เป็นบวก ก็คูณกับสามบวกกับ square root x บวกห้าโอเคนะครับ คูณล่างคูณบนนะครับ สามบวก square root x บวกห้า โอเคครับอ่าเท่ากับเท่าไหร่ลิมิต x ใกล้สี่ คูณเฉพาะคู่ของมันครับ ตัวนี้หน้าลบ หลัง หน้าบวกหลัง ได้หน้ากำลังสองได้เก้า ลบหลังกำลังสอง x บวกห้าแต่ถ้าไม่ใส่วงเล็บตัวนี้เป็นไงผิดอีกนะครับ มันต้องเป็นวงเล็บอย่างนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรครับ ข้างล่างก็เป็นอย่างที่บอกครับ ไม่ใช่คู่อย่าไปคูณ x ลบสี่อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ มันเป็นของสองก้อนคูณกันอยู่นะครับ x บวกห้า โอเคนะครับ ได้ตัวนี้ออกมา อันนี้ก็จะเท่ากับจัดข้างบนให้เรียบร้อยนะครับ x เข้าใกล้สี่ ตัวนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเก้า ลบ ห้าแล้วก็เอ้ยเก้าลบ x ลบห้านะครับ อ่าตัวนี้ตัวนี้นะครับ มันจะเท่ากับ อันนี้มันเท่ากับเก้าลบ x แล้วก็ลบห้ามันจะเหลือเท่าไหร่ครับเก้าลบห้าก็เหลือ เหลือสี่ สี่ลบ x เหลือสี่ลบ x นะครับอ่าจะได้ไม่ต้องเปลืองบรรทัดนะครับสี่ลบ x ดูนะครับ ข้างบนเป็นสี่ลบ x นะครับ ข้างล่างเป็น x ลบสี่ คูณอยู่กับ สามบวกด้วย square root x บวกห้า โอเคครับอ่าตัดกันได้ไหมครับ ไอตัวเนี้ยครับไอตัวนี้ เวลาเราไปเจอเทคนิคตัวนี้ครับมันตัดกันได้เลยครับมันทำให้เห็นไหมสี่ลบ x กับ x ลบสี่ก็ทำให้เป็นศูนย์แต่ตัดกันแล้วมันไม่ได้หนึ่งมันจะได้ลบหนึ่งแทน โอเคนะครับก็ตัดกันไปเลยก็ได้นะครับมันก็จะได้ลบหนึ่งเพราะอะไรครับเพราะว่า เพราะว่าไอตัวเนี้ยนะครับมันเท่ากับ เพราะว่านะครับเพราะว่าไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ยนะครับมันเท่ากับเท่าไหร่มันเท่ากับลบดึงออกไว้ข้างหน้า มันก็เหลือ x แล้วก็ลบสี่อย่างเงี้ยโอเคนะครับ มันก็คือสี่ลบ x มันคือลบของ x ลบสี่เพราะเวลาเจอของสลับกันแบบนี้ผมก็ตัดไปเลยแล้วผมก็โอเคมันเหลือลบหนึ่งอยู่ โอเคนะครับลักษณะแบบนี้นะครับมันจะได้ไว อ่ามันก็จะเท่ากับครับ เท่ากับ เท่ากับนะครับ เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้สี่ของอะไรครับ อย่างที่บอกครับเหลือลบหนึ่งอยู่นะครับ บรรทัดบน ส่วนบรรทัดล่างเหลือสามบวกด้วย square root x บวกห้านะครับ ก็เหลือเท่านี้ โจทย์ลิมิตคือการแทนค่าครับเนี่ยก็เท่ากับแทนค่าปุ๊บก็ได้เท่าไหร่ครับ ข้างบนไม่มีอะไรให้แทนก็ลบหนึ่งนี่ก็สามบวกด้วยอะไรครับ บวกด้วยสามถูกไหมเอาสี่แทนลงไปนะครับ ก็เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนหกนะครับ ก็แค่นั้นโอเคนะครับ เทคนิคตัวนี้ข้ออย่างนี้ก็คือเทคนิคสำหรับข้อนี้ก็คืออะไร เวลาไปเจอของที่มันต่างกันอ่ะ อันนี้เป็น x ลบสี่อันนี้เป็นสี่ลบ x มันตัดกันได้ ถึงมันจะไม่เหมือนกันก็เถอะ แต่ว่ามันตัดกันแล้วมันจะเหลือลบหนึ่งครับ ซึ่งผมก็เอาลบหนึ่งไปเขียนไว้ตรงนี้ โอเคครับ ตัดกันได้เลย ไม่ต้องไม่ต้องไปเสียเวลาดึงตัวร่วมอันนี้นะครับ มันเสียเวลานะครับ อ่า ถัดไปครับ ลิมิต <coughs> x ใกล้สี่นะครับ x ใกล้สี่โจทย์ลิมิตแทนค่าลงไปก่อนเลยนะครับ แทนค่าลงไปก่อนเลย แล้วค่อยดูถ้ามันแทนค่าได้มันจบเลยนะครับสี่ลบ square root เท่าไหร่สาม สี่ สิบสอง สิบสองบวกสิบสองบวกสี่ สิบหก square root สิบหกได้สี่แค่ square root สิบหกแล้วกันครับ เอาเขียนไว้ก่อน ต่อไปข้างล่างก็สี่ลบสี่ชัดเจนครับว่าเป็นศูนย์ส่วนศูนย์เนี่ยศูนย์ส่วนศูนย์เดี๋ยวเราจำเป็นต้องตัดแยก factor หรือไม่ก็คูณสังยุคตัวนี้ต้องคูณสังยุคเพราะมี square root แยก factor ไม่ออกโอเคครับอันนี้ก็จะเท่ากับลิมิต x ใกล้ x ใกล้สี่โอเคนะครับ โจทย์นะครับ x ลบ square root สาม x บวกสี่หารด้วยสี่ลบ x โอเคนะครับ สังเกตครับสิ่งที่ทำให้มันเป็นศูนย์คืออะไร คือ x ลบสี่หรือไม่ก็สี่ลบ x โอเคไหมครับ x ลบสี่เดี๋ยวข้างบนต้องมี x ลบสี่แน่ๆ หรือต้องมีสี่ลบ x เนี่ย ข้างล่างตัวเนี้ยสี่ลบ x มันก็ปรับให้เป็น x ลบสี่ได้โอเคนะครับ ซึ่งมันก็จะมีลบหนึ่งคูณอยู่อย่างนี้โอเคนะ เพราะฉะนั้นสี่ลบ x หรือ x ลบสี่อันเดียวมันคล้ายๆกันแหละ ถ้าแต่ถ้าตัดกันปุ๊บก็คือต้องได้ลบหนึ่งมันไม่ได้ตัดกันแล้วเหลือหนึ่งโอเคครับผมก็คูณสังยุคเข้าไปนะครับ ก็คูณด้วยเลยครับ คู่สังยุคของมันคืออะไร ดูก้อนนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นลบใช่ไหมคู่สังยุคมันเลยต้องเป็นบวก ก็เลยคูณด้วย x บวกด้วย square root สาม x บวกสี่เข้าไปนะครับ ข้างล่างก็ต้องคูณด้วย x บวกสาม x บวกสี่คูณเข้าไปให้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็เท่ากับลิมิต x ใกล้สี่อ่านะครับ ข้างบนครับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ได้หน้ากำลังสองครับ หน้ากำลังสองคือได้ x กำลังสองลบหลังกำลังสอง square root ก็เลยหายไปเนี่ย ก็เลยเหลือก้อนนี้ครับ ตัวส่วนตัวล่างครับ อย่าลืมใส่วงเล็บนะครับ ถ้าไม่ใส่เราแหละจะผิดเองนะครับ เราจะคำนวณมั่วไปหมดนะครับ x บวกด้วย square root สาม x บวกสี่โอเคนะครับบรรทัดบนครับ อย่างที่บอกครับ มันจะต้องมีอะไร มันจะต้องมี x ลบสี่หรือสี่ลบ x เพื่อเอามาตัด ข้างบนมันได้เท่าไหร่ครับ ข้างบนมันได้ x กำลังสองลบ สาม x บวกสี่โอเคไหมครับ ตัวนี้หารด้วย สี่ลบ x แล้วก็คูณอยู่กับ x บวกด้วย square root สาม x บวกสี่โอเคครับ อย่างที่บอกครับ มันต้องมี x ลบสี่แน่ๆ มันเป็นตัวช่วยแยก factor ครับ มันเป็นตัวช่วยในการแยก factor เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าไอ้ตัวเนี้ยบรรทัดบนน่ะ ดูนะครับ บรรทัดบน ต้องมีอะไร ต้องมี x ลบสี่แน่ๆเนี่ย อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยหาว่ามันคืออะไร สังสังเกตนะครับ เทคนิคเดิมนะครับ บรรทัดล่างผมเขียนให้ครบก่อนนะครับ นี่ก็เป็น x บวกกับ square root สาม x บวกสี่โอเคนะครับอ่ะดูนะครับว่าอีกตัวหนึ่งคืออะไร x คูณอะไรได้ x กำลังสอง ต้องคูณกับ x ก็เลยใส่ x ถัดไปครับ ลบสี่ไปแทนกับอะไรได้บวกสี่ก็ต้องแทนกับ ลบ หนึ่ง เอ้ยแทนกับอะไรครับ แทนกับ เอ่ออ๋อนิดนึงนิดนึงผมเขียนตัวนี้ผิดนะครับ ผมเขียนตัวนี้ผิด ใครสังเกตเห็นไหมครับ นี่ครับ จากบวกครับ เวลากระจายลบเข้ามาปุ๊บต้องเป็นลบ ไม่ตัวนี้ต้องเป็นลบสี่นะครับ ผมกระจายตัวนี้ผิดนะครับปึ๊บ ต้องเป็นลบสี่นะครับ ตัวนี้ลบสี่ อ่ะเอาใหม่แล้ว ตัวนี้ตัวนี้ต้องก็ไม่ถูกแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้ถึงไหนนะถึงท่อนนี้นะครับ ถึงท่อนนี้ ลบสี่คูณอะไรได้ลบสี่ก็ต้องคูณกับบวกหนึ่ง คูณกับบวกหนึ่งโอเคนะครับอ่าสังเกตครับตัวนี้ก็จะถูกตัด x ลบสี่กับสี่ลบ x ตัดกันไป แต่พอตัดกันมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยสี่ลบ x กับ x ลบสี่มันไม่เหมือนกัน แต่มันล้วนแล้วแต่คือแทนสี่ลงไปแล้วมันกลายเป็นศูนย์ตัดปุ๊บมันจะเหลือลบหนึ่ง โอเคครับเพราะฉะนั้นข้างบนมีลบหนึ่งคูณอยู่นะ มีลบหนึ่งคูณอยู่นะครับ ตัดกันปั๊บนะครับ ตัดกันแล้วนะครับ ตัดกันแล้ว ก็จะเท่ากับ สิ่งที่เหลืออยู่คือลิมิต x ใกล้สี่แล้วก็อย่างที่บอกครับตัดกันปุ๊บมันก็จะเหลือลบหนึ่ง คูณอยู่กับ x บวกหนึ่ง หารด้วย หารด้วยครับ หารด้วยเอ่ออะไร x บวกด้วย square root สาม x บวกสี่ โอเคนะครับ โจทย์ที่มีคือการแทนค่าก็แทนค่าลงไปเท่ากับ แทนลงไปนะครับ อันนี้ก็ได้ลบหนึ่งอยู่อย่างนี้ เอาสี่แทนลงไปนะครับก็ได้เท่าไหร่ได้ห้า ส่วนด้วยเลยครับ สี่บวกด้วย square root สิบหก ก็เลยเท่ากับลบห้าส่วน แปดได้ลบห้าส่วนแปดครับสำหรับข้อนี้ โอเคนะครับวันนี้ข้อสังเกตตัวนี้อย่าลืมว่าเนี่ยตัดกันได้เลยนะไม่ต้องไปเสียเวลาแต่ว่าอย่าลืมว่าตัดแล้วได้ลบหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ